ก็คือเข้าเรื่องเลยแล้วกันอันนี้พร้อมฟังแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็คือเพื่อนผมคืออยากคุยจริงจังกับเพื่อนคุณนะครับ
ฮัลโหลมายัง
แล้วคุณซันนี่ว่าไงคะ
คือ
โอเคได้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 
ก็นั่นแหละต้องเคลียร์กับน้องก่อน
แต่ว่าที่มันติดเนี่ยมันติดกับคือเพื่อนผมเนี่ยมันเคยคุยกับคนในแก๊งคุณ
ถูก
แล้วที่เนี้ย คือแค่คนคุยนะแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรกัน แค่คนคุยแล้วที่
มันแค่คนคุยมันก็มีความรู้สึกมาเกี่ยวอยู่แล้ว
อ่ะครับครับครับเข้าใจครับและที่เนี้ยคือเรื่องที่เคยคุยกันเนี่ยมันจบไปนานแล้วใช่ป่ะเบลโล
ใช่ใช่เพื่อน
คือมันจบมานานแล้วและที่เนี้ยคือเพื่อนผมเนี่ย มันไปปิ๊งเพื่อนคุณไงคนในแก๊งคุณทีเนี้ย ก็เลยแบบ อยากคุยกับแก๊งคุณ แบบคนเนี้ยคนชื่อซันนี่เนี่ยจริงจังอ่ะใช่ครับ แบบเปิดตัวคุยกันอะไรเงี้ยแบบเปิดตัวไปเลยอะไรเงี้ย
ขอเวลา1 นาทีนะคะแป๊บนึง
ได้ครับ
พี่เจสพี่เจสกันสินะ
ว่า
ไม้เมลี่เจนมาพี่
เออกูรู้แล้วน้อง มาเดี๋ยวรอเฮีย ขอแอคสามหน่อยน้องวันนี้
ได้ค่ะ
ก็คือเมโลก็คือตกลงแล้วใช่ปะก็คือจะเปิดตัวเลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่เพื่อนใช่
อืม
โอ้ทนายอึ้งเลยแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ
อ๋อไม่เป็นไรคุยได้เรื่อยๆครับจนเช้าจนเช้า
คือว่าในกรณีแบบเนี้ย
ครับ
คือคุณมีชื่ออยู่ในสมุดถูกไหม คือ
ชื่อไม่ถึงอะไรครับ
พี่ซัน
ชื่อสมุดคืออะไรถามได้ไหมผมไม่รู้
อะไรคือสมุดครับ
อ๋อก็หมายถึงว่าแค่หมายถึงว่าคุณอะเคยคุยกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนอีกคนนึงในแก๊งถูกไหมคะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นอะ
อืม
ต้องให้พี่ซันอะไปคุยกับ เพื่อนคนนั้นก่อน
ใช่ครับใช่
จะได้แบบว่าไม่ผิดใจกัน
อืม
ถ้าเพื่อนไม่โอเคก็คือ
ก็ต้องจบแค่นั้น
ก็ต้องจบแค่นั้นครับ
อืม อืมอืมอืม
คำว่าจบสั้นๆมันก็เจ็บเหมือนกันเนาะเพื่อนเนาะ
ไม่เป็นไร ก็รอก็เราก็ทำอะไรไม่ได้นะ คือ
ใช่เพื่อนแต่เราก็เข้าใจเขาอยู่แหละ
แกก็ต้องให้เขาไปคุยกันก่อนเพราะว่าเรื่องนี้
ใช่เพื่อน
ต้องให้เขาคุยกัน เราทำอะไรไม่ได้ แล้วเขาอยู่ไหมครับคนที่เคยคุยกับเพื่อนผมเขาอยู่ไหม
ใครนะพี่ซัน
อืมทอฝันน่าจะไปนอนแล้วแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอน้องมาพรุ่งนี้
อ๋อครับ
ใช่ใช่
ก็ตอนนี้ก็ยัง
น่าจะไปนอนแล้วแต่คิดว่า น่าจะ ไม่ได้อยากคิดแทนแต่ ส่วนมาก ที่ไม่คุยต่อกันเพราะว่า จะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจ แต่ว่าคนชื่อทอฝันนี้ก็อยู่ในตอนนี้ก็ยังอยู่ในแก๊งใช่ไหมครับ แก๊งคุณอะ
อะไรนะคะ
คนชื่อทอฝันยังอยู่ในแก๊งคุณใช่ไหม
อ๋อเป็นสำรองค่ะเป็นสำรอง
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวก็เข้ามาแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่า ทางแก๊งความรู้สึกเพื่อนน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะ
นะครับถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ ผมหมายถึงว่าทุกแก๊งก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละอย่างแก๊งผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับ มันก็ต้องห่วงความรู้สึกแก๊งตัวเองก่อนเสมออยู่แล้ว
ใช่
ผมเข้าใจผมเข้าใจครับอันนี้
ในกรณีที่ถ้าสมมติว่า ฝ่ายหญิงไม่ยอมคุณเมโลจะทำยังไงต่อคะคุณจะตัดจบไหม มันไม่สามารถเป็นเพื่อนที่ดีกันได้เหรอคะ
ได้ครับผมเคารพการตัดสินใจของเขาอยู่แล้ว
อ่ะเอางี้เอางี้เลยเพื่อนก็คือ เอาแบบว่าคุยแบบ ตรงๆเลยนะก็คือถ้าแบบพรุ่งเนี้ยคำตอบแบบ มึงไม่ได้คำตอบแต่ที่มึงต้องการอ่ะมึงทำไงทีนี้อ่ะ
กูก็
ลอง
ตัดสินใจการเคารพของเขาอยู่แล้วเพื่อน
เย่หล่อจัดได้อืม
เราก็ทำไม่ได้เพื่อนเราก็ต้องตามนั้นนะเพื่อน
อืมก็ เป็นเพื่อนกัน เนาะ ก็ยังคุยกับ
ใช่ค่ะ
ก็อ่ะสมมติผมถามคุณซันนี่ได้ไหมถ้าพรุ่งนี้ในกรณีแบบว่าคำตอบคือแบบไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือ ยังคุยกับเพื่อนผมได้ไหมหมายถึงว่าคุยในฐานะเพื่อนอะไรเงี้ย หยอกล้อกันเหมือนเดิมได้ไหมหรือ
ถ้าเป็นเพื่อนได้ค่ะแต่ว่าถ้าจะมากกว่านั้นถ้าพวกเนี้ยเราคุยกับน้องแล้วมันไปต่อไม่ได้จริงๆอ่ะก็จะตัดจบแค่นี้ค่ะ
ครับ อ่าครับผมก็คือคุยเล่นได้คือปกติคุยเล่นได้ปกติใช่ไหม อืม
ได้เรารู้ยังรู้จักกันเหมือนเดิมได้ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ ก็นั่นแหละเพื่อนก็ตามที่เขาพูดอะ
เข้าใจเพื่อนเข้าใจเขาอยู่เพื่อน
เข้าใจว่า
ก็นั่นแหละเพื่อนก็ถ้ามันไม่โอเคเขาก็คำตอบเขามันมาแบบ เออไปต่อไม่ได้กูก็คงต้องจบแล้วเพื่อน
เฮ้ยไม่งอมไหมเพื่อน ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนไม่ต้อง
อืม ไม่เป็นไรเพื่อน
เพื่อนผมมันในนี่ด้วยไงครับมันเพิ่งเคยจริงจังแบบหมายถึงว่าแบบ อันนี้ด้วยมันก็เลยแบบเสียงงอมนิดนึง โทษทีครับโทษที ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวตบไหล่ให้เพื่อนไม่เป็นไรเว้ย เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อน
โอ้ยเพื่อนไหล่ซ้ายมันปวดพอดีเลยเพื่อน
รอพรุ่งนี้เพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้
ขออีกสักสองทีเพื่อนสองที
คือคำตอบตอนนี้มันยังไม่ได้ไงคือรอเขาพรุ่งนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรเพื่อนตบไหล่
เดี๋ยวขอลองโทรดูนะคะเผื่ออยู่
โอเคเพื่อน ไม่
นะครับ
มัน
ลองโทรดูลองโทร
แป๊บนึง
คำว่าจบมันอาจจะเจ็บก็จริงเพื่อนแต่แบบ
ได้ครับได้
HEA
ก็นั่นแหละเพื่อนเพื่อนน่าจะเข้าใจด้วยเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเว้ย ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวรอพรุ่งนี้คำตอบเขายังไม่ได้คุยกันไงพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้
น่าจะหลับไปแล้วค่ะต้องรอพรุ่งนี้แหละ
โอ้ย พรุ่งนี้ก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับพรุ่งนี้ก็ได้
แต่ก็อยากให้คุณเมโลทำใจรอ
ใช่เพราะสุดท้ายถ้าคำตอบมันไม่โอเคจริงๆอ่ะมันก็ต้อง
ผมทำใจรอตั้งแต่ตอนมาคุยแล้ว
หยุดไว้แค่นี้
ใช่ค่ะใช่
อืม
มันไม่ใช่แค่ในกรณีคุณนะคะคือ จะชอบแค่ไหนจะรักแค่ไหนที่แบบว่าสามารถทำได้มันก็มีมาแล้ว save ความรู้สึกเพื่อน
อืมนั่นแหละนั่นแหละเข้าใจครับ ก็ถ้ามันเหตุการณ์อย่างนั้นถ้าแบบคำตอบมันไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรเนาะเพื่อน
เข้าใจเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
อืม
เพราะว่ามันจะหยวนมันก็ไม่ใช่อะค่ะถ้าเกิดแบบคนนึงทำได้แล้วอีกคนนึงมัน
อืมอืม
ทำไม่ได้แล้วจะมาหยวนอย่างเงี้ยมันก็ จะไม่ใช่ สิ่งที่คุยกันไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมครับ เข้าใจเข้าใจ
มันจะกลายเป็นแบบว่ากฎแก๊งมันไม่สำคัญกฎมันไม่แข็งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับอ๋อนี่มันคือกฎแก๊งคุณเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อืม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 เข้าใจเข้าใจ ผมก็เคยเป็นเหมือนคุณอะผมก็เคย มีกฎอย่างนี้เหมือนกันครับผมเข้าใจดีครับเนี้ย กฎที่แบบว่าห้ามคุยอะไรเงี้ยเข้าใจอยู่
เอ๊ะผมอยากแหกกฎ
พี่จะแหกอะไรคะพี่รีวาย
ฮะ
แหกกฎเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
นั่นแหละก็รอคนชื่อทอฝันมาเพื่อน
โอเคเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน ผมเข้าใจเพื่อน
อันนี้เสียงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
แต่ว่าผมไม่ได้เป็นไรอ่ะ
มึงนี่มันตอแหลแบบ คนที่ตอแหลที่สุดเคยเจอมาละว่าไอ้เหี้ยแจ็คนี่ตอแหลแล้วมึงนี่มันอื้อหือ ไอ้เหี้ยตอแหลคูณสองนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ยปากตอแหล เหี้ยทุเรศ มึงนี่มันอื้อหือ
อึมอึมครึมอยู่นะคะแบบเนี้ย
เฮ้ยมัน
เนี่ย
เพื่อนนี้แหละอย่างที่บอกครับคือเออคุณไม่ได้ฟังกันมาก่อนเนี่ยคือเพื่อนผมมันไม่ผมไม่ค่อยเจอมันเป็นแบบนี้ไงแบบจริงจังอะไรขนาดเนี้ยผมไม่เคยเจอกันมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ
อ๋อก็คือจริงจัง
นั่นแหละ ใช่ใช่ไม่เคยแบบมันไม่ค่อยอะไรแบบเนี้ยปกติมันจะมาเล่นลงเล่นร้านมันก็มาแต่วันนี้แบบเออแบบไม่ค่อยมาอะไรแล้วผมก็เข้าใจแหละ
คือทิ้งร้านเลย
ใช่ผมก็เข้าใจปกติไม่เคยเป็นแบบนี้นะแสดงว่ามันน่าจะ ชอบจริงๆอ่ะเพื่อนผมมันน่าจะชอบจริงๆอ่ะแล้ว นั่นแหละมันก็แบบหวังไว้เยอะด้วยน่าจะหวังด้วย แบบอยากคุยอยากเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยอืมผมก็เข้าใจมันเป็นอย่างนี้แหละ
กลัวที่สุดคือกลัวผิดหวังครับ
น่าจะเออนั่นแหละมันนั่นแหละ
สิ่งที่กลัวที่สุดน่าจะต้องเป็น ความรู้สึกคนในแก๊งค่ะ
อืม นั่นแหละเพื่อนไม่เป็นไรเว้ย
สุดท้ายหนูก็ต้องคุยกันก่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ไม่เหี้ย ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจแบบ
อะไรเพื่อน มาแล้วมาแล้ว มันต้องก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเพื่อนมันเป็นกฎแก๊งเขาอันเนี้ย
เขาเข้าใจอยู่เพื่อนเราแค่แบบ อาจจะเจ็บปวดนิดหน่อยเพื่อนแต่แบบไม่เป็นไรเพื่อนเราเข้าใจเอา
อันนี้คือร้องไห้เหรอคะหรือยังไง
เปล่าผมไม่ได้ร้องไห้
พี่เคยคุยกับคนในแก๊งหนูกี่คนอะพี่เมโล
โอ้โ
อืม
คนเดียวปะหรือว่ามากกว่านั้น
หลุม ลุมเล้าโอ้โหลุมเล้าไอ้เหี้ยโอ้โห
เมื่อกี้เขาบอกมาสามคน
ใครบ้าง
โอ้
ใช่ไหมใช่ไหมคะชื่อ
ใครใครบ้างคะ
มีทอฝันใช่ไหมแล้วก็มีใครอะคือคนชื่อโยริอะ
อ๋อ
อีกคนนึงอะ
พี่โซจูหรือเปล่า
อ่ะ
โอ้
อืม
อยู่ในแก๊งนะ
โอ้โห
นั่นแหละ
แล้วก็ซานเป็นคนที่สี่ถูกไหม
คุยเหรอใช่เหรออันนี้เมโลเคยคุยเหรอ
คุยสี่ตอนอยู่กับโยรินี่ก็เป็นเพื่อนกับโยริอยู่พี่โซจูก็เหมือนกัน
คุยยังไงมันถึงคุยยังไงอ่ะหมายถึงว่าคือยังไงเมโลคือคุยเล่นปั่นอะไรอย่างงี้เหรอหรือไงเพื่อน
โอ้โห
ไม่ใช่ก็ feel แบบคุยคุย
อ๋อมัน
ปั่นเหรอ
เพื่อน
ปั่น
ไม่น่าปั่นหรือเปล่า
ถ้าคุณอาจจะคิดว่าคุณอะปั่นแต่ความรู้สึกของอีกคนนึงอะอาจจะไม่ได้ปั่นอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่หรอกครับผมไม่
อ๋อ
ได้ปั่นเขาหรอกครับแต่เขาคิดไปเองเออเองทั้งนั้นว่าผมแบบ
ใช่เหรอให้หนูเรียกมาถาม
ฮะ
ว่าผมเป็นอย่างนู้นเป็นอย่าง
เลยไหมให้หนูเรียกมาถามไหม
ฮะ
อะไรครับ
คุณจะ
ฮะ
พี่พูดอย่างนี้
บอกว่า
นี่มึง
พี่ไม่
เพื่อนหนู
รับเหมา
ไม่
ให้เกียรติ
นี่
คิดเอง
เพื่อน
หว่า
เออเองเหรอ
หนูเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมหมายถึงแบบว่าเขาชอบคิดว่าผมแบบไปคุยกับคนอื่นแต่ผมไม่ได้คุยไง
ใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับผมใจเย็นเด้อวันนี้
โอ้พี่พูดว่าแบบนี้เลยเหรอ
ใจเย็นนะ
ไม่มาผมหมายถึงอะแต่ละคนเนี่ยเออผม
ใจเย็นนะ
เขาชอบคิดว่าผมคุยกับคนอื่นทั้งที่ผมไม่ได้คุยกับใครเลยอะไรเงี้ย
อันนี้พี่คนที่สี่นะเอาสำจริงๆสำหรับหนูนะหนูไม่ได้แบบมีอะไร ชื่อใครเลยแต่หนูแบบไว้ใจไง แต่ว่าถ้าเป็นหนูอ่ะ ถ้า เราคุยกับใครเราถ้าเป็นหนูหนูไม่จีบคนในแก๊งนั้นแล้วอ่ะมัน เป็นเรื่องของแบบ ความเชื่อใจการให้เกียรติด้วยอ่ะ
หักห้ามใจตัวเองไม่อยู่ครับ
ครับผม
การให้เกียรติด้วยพี่จริงๆอืม
อย่างเขาน่ารักเกินไป
จริงครับจริงจริงอันนี้ผมเห็นด้วยจริงครับ
มันกลายเป็นว่าคุณอ่ะคุณไม่ได้คุยพร้อมกันแต่ว่า
ผมไม่ได้คุยพร้อมกัน
คุณก็จีบ เพื่อนในแก๊งเราแบบคนนึงคุยจบ
ไม่คือคน
สี่คนเลย
แล้วคุณก็คุย
ฟังฟัง
นะพี่เม
ต่อ
ฟัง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 
โล่สี่คน
ฟังก่อนนะ
โห
อ่ะ คนตอนที่คุยกับโยริคือเขาไม่ได้อยู่ในแก๊งคุยกับโซจูก็คือคุยก่อนที่เขาจะคุยอยู่ในแก๊งคุณอีก
อืมก็คือตอนนั้นก็คือยังไม่มีระบบแก๊งก็คือยังไม่ได้อยู่แก๊งคุณอ่ะเอาง่ายๆที่ตอนคุยตอนนั้นอ่าอ่า
อืม แล้วแบบนี้คือผมผิดใช่ไหม
อืมอืม อืมก็มีเหตุผล
สุดท้ายแล้วท้ายสุดแล้วมัน
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครผิดค่ะแต่ว่า
ใช่ มันอยู่ที่
คืออยากรู้ว่าที่คุณคุยมาสามคนเนี่ยเขาได้พูดเรื่องนี้บ้างไหมคะ
พูดเรื่องอะไรครับ
เรื่องที่จะไม่คุยต่อเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงใครบ้างครับ
ก็สามคนที่คุณคุยก่อนหน้านี้อะค่ะ ที่พี่เมโลคุยอะ
ตอนคุยก็คือ คุยกันก่อนที่เขาจะอยู่ในแก๊ง
เขาได้พูดไหมเขาได้พูดเรื่องนี้ไหม
มันก็พูดมันก็พูดแต่เขาแบบ คุณ get feel ไหมว่าคุยก่อนที่เขาจะเข้าแก๊งอะอย่างเงี้ยแล้วแบบ
แต่ถ้าเกิด
ผมต้องทำยังไงต่อ
ใช้คำว่าแต่ถ้าเกิดใช้คำว่าคุยต่อไม่ได้แสดงว่าคุณอะมีผลต่อหัวใจ
ผมก็ไม่ได้คุยแล้วไง
ใครสักคนหนึ่งในนั้น
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
คุณเข้าใจไหม แบบว่ามีผลต่อหัวใจถ้าเกิดแบบเพื่อนไปคุยต่ออย่างเงี้ยอืม
เข้าใจครับ สุดท้ายมันก็ นั่นแหละครับ เขาบอกมาผมก็
อืม
นั่นแหละ
ก็คือในมุมเพื่อนผมมันอาจจะแบบผมเข้าใจในมุมฝั่งคุณเหมือนกันแต่ว่าฝั่งผมมันอาจตอนคุยก็คือไม่ได้อยู่ในแก๊งอะเอาง่ายๆไม่ได้อยู่แก๊งออตาใช่ปะล่ะเพื่อน
อืมแต่สุดท้าย
ตอนแกคุยอะ สุดท้ายอะไรเพื่อนว่า
เขาเข้าไปอยู่อย่างนี้ก็กลายเป็น ผมที่แบบ
อืมอืมอืมเข้าใจอยู่เพื่อนอืม
กลายเป็นคนที่แบบคนอื่นมองว่าคุยเยอะเฉยเลย
อืม แล้วมึงรู้ไหมครับว่าคือคนที่มึงคุยมาเนี่ยรู้ไหมว่าเขาจะเข้าออคือแบบจะอยู่ออตาเลยมึงรู้ปะก็คือ
ไม่ครับคือ
ไม่รู้อะไรเลย
เขา ใช่เพื่อนคือเขาตอนแรกเขามาเขาเป็นประชาชนด้วยซ้ำอะเพื่อนแบบ ก็ถามนะว่าไม่คิดจะเล่นแก๊งเหรอเขาบอกว่ายังยัง
อืม อืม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 
แต่แบบ รู้อีกทีก็คือเขาอยู่ในแก๊งอย่างเงี้ยแล้วทำไงต่อ
อืม
ไม่พี่แต่อันนี้ยกตัวอย่างนะสุดท้ายแล้วอ่ะคือจริงๆอ่ะกฎแก๊งมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่า เวลาใครที่จะเข้าแก๊งก็จะต้องยอมรับกฎ
ก็ใช่ไงครับ
ที่จะต้องอยู่ร่วมกันอ่ะสมมติ คือซันนี่อยู่ในแก๊ง พี่บอกว่าพี่จีบคนก่อนหน้านี้ซึ่งเขาเป็นประชาชน แต่ว่าโอเคพี่ก็เห็นแล้วว่าเขาอยู่ในแก๊งแล้วพี่ก็เพิ่งเจอซันนี่เมื่อวานเองแต่ว่าพี่ก็เลือกที่จะจีบ ถูกไหม ทั้งที่ ผู้หญิงคนก่อนพี่เข้าแก๊งมาแบบเป็นเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมเขาก็พี่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ายังไงเข้าแก๊งมาเขาก็ต้องเป็นเพื่อนกัน จริงไหม
เพราะว่าในกรณีเนี้ยแบบเนี้ย
งั้นผมว่าจบกันแค่ตรงนี้ก็ได้ครับ
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเว้ยเพื่อน ตบไหล่เว้ยเพื่อนพอแล้วคุยดีคุยดี
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเข้าใจอยู่เพื่อน
เฮ้ยไม่เอานั่งก่อนเพื่อนเลย
มันเป็นกฎมันเป็นกฎเขาเพื่อนกูแบบ
เฮ้ยเพื่อนนั่งก่อนเพื่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเพื่อน
เข้าใจอยู่เพื่อน
เฮ้ย
จริงๆอ่ะหนูว่ามันก็อยู่ที่คนสองคนอ่ะแต่ว่าถ้าแบบ คนเดียวหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเป็นไปได้แต่นี่สี่คนหนูไม่แน่ใจอ่ะต้อง
ไม่ให้คน
ใช่ค่ะใช่
อืม
ผมเข้าใจคนเดียว แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ลูกพี่โทรมา
ไม่ใช่คือถ้าเกิดว่ามันซ้ำกันคนเดียวอะพอเข้าใจแต่ว่าสี่คนอ่ะมันก็ยากหน่อยอาจจะยากหน่อย
ว่าไงคุยธุระอยู่ โอเคโอเคเพื่อนเพื่อน ก็ผมเข้าใจผมเข้าใจแป๊บนึงนะ
เป็นเพื่อนกันดีแล้วครับเชื่อผม
ครับผม
แป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวพูดให้เดี๋ยวพูดให้แป๊บนึง
อะไรกันอะเพื่อน ทำอะไรอะพี่เมโล พี่เมโล
อ่ะน้องว่าไง
ทำอะไรอะ
อกหักนิดหน่อยวะ
คือผมจะพูดว่า คืออ่านไอ คนเดียวอย่างเมื่อกี้คุณบอกคนเดียวอาจจะแบบว่ายังไงนี่เนาะแต่คุณบอกว่าสี่คนเลยมันก็เออผมเข้าใจแต่ว่า ในมุมเพื่อนผมเขาก็ไม่รู้ไงหมายถึงว่าอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างผมนะแต่ที่ผมฟังนะคือ ที่มึงเคยคุยอ่ะก็คือมึงก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาอ่ะอยู่นมอยู่ออสตาใช่ไหม
ใช่เพื่อน
ก็คือคุยเล่นอ่ะ เอาง่ายๆคุณ ผู้หญิงก็คือเพื่อนผมมันคุยเล่นอ่ะมันก็นั่นแหละมันก็ตามภาษาเนาะคุย ไปเรื่อยอะปกติแล้วก็ไม่รู้ด้วย
โหลเจ็ดเพื่อน
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ออตาแต่ถ้าแบบในกรณีแบบ สามคนนั้นอะที่เพื่อนผมเคยคุยน่ะอยู่ในแก๊งคุณเลยอะเอออันนั้นนะผมแบบฟังคุณอยู่แล้วไงอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างนะ
ไม่คุณอันนี้เราก็ไม่ได้เข้าข้างเพื่อนเรานะแต่ว่า คือเขาเพิ่งเข้ามาก็จริงถูกไหมอะคือเอาอย่างนี้คนก่อนหน้านี้ เขาเข้าแก๊งมาเป็นเดือนแล้วแต่ว่าเขาก็เพิ่งมาเจอซันนี่เมื่อวานแสดงว่า ก่อนตอนที่คุยตอนเป็นประชาชนแต่ว่าทีเนี้ยตอนเข้าแก๊งมาแล้วเขาก็รู้แล้วไงว่าตอนนี้ยังอยู่ในแก๊งอยู่อะไรเงี้ย แล้วทีนี้เพื่อนเราก็อยู่ในแก๊ง
หมายถึงใครรู้ครับเพื่อนผมรู้เหรอเพื่อนผมอะนะ
แสดงว่าก็ต้องรู้อยู่แล้ว ก็ต้องรู้สิเพราะว่าพี่
อ่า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 ต้องรู้อ่าถูกต้องถูกต้องแต่ว่ามันก็
โซจูเข้าแก๊งมาเป็นเดือนแล้ว
หมายถึงว่ามันก็จบไปนานแล้ว หมายถึงว่ามันก็คุยจบกันไปนานแล้วไงครับหมายถึงว่าอาจถึงจะเข้าเดือนหนึ่งหรืออะไรจะวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วฐานะตอนคุยตอนนั้นมันคุยในนามที่แบบไม่ได้อยู่ในแก๊งคุณไง เพื่อนผมอะมันคุยในนามนั้นไงแต่ว่า คือมันจบไปนานแล้วมันจบก่อนที่ เพื่อนคุณจะเข้าแก๊งคุณไง เข้าใจใช่ไหม นั่นแหละมันเป็นอย่างนี้ไงผมไม่ได้เข้าข้างนะ
ช่างมันเถอะเพื่อนช่างมันเถอะเพื่อนให้มันจบที่กูดีกว่าเพื่อนให้มันจบที่ขยองทัพดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเงียบหน่อยเพื่อน
ขยองทัพคอยรับจบทุกอย่างดีกว่าเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
ไปอะไรเพื่อนไปไหน ตบไหล่ตบไหล่ไปอะไรเพื่อนเดี๋ยวคุยให้
เดี๋ยวขยองทัพรับจบเองเพื่อนไม่เป็นไรเว้ย
เฮ้ย ไม่ได้เพื่อน คุยกันดีๆคุยกันดีๆนั่นแหละเราควรคุยกันดีๆ ก็คือในมุมผมนะก็คือ มันก็คุยจบไปแล้วก่อนที่ เพื่อนคุณจะเข้าแก๊งคุณอะสามคนนั้นอะที่เคยที่มันเราคุยในนามประชาชนนั่นแหละ มันพอจะเป็นไปได้ไหมครับว่า เออแบบให้เพื่อนผมคุยต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ มันเศร้าจริงนะเอาจริงผมไม่เคยเห็นมันในมุมนี้ไง
ต้องแล้วแต่คนสองคนเลยครับผม
งั้นเอางี้นะคะ คุณลองถามคุณซันนี่ว่า ถ้าเกิดเขาคุยต่อจะรู้สึกผิดต่อเพื่อนไหมหรือว่าเขาจะต้องแบบว่าอยู่แบบความรู้สึกผิดไหม ในส่วนเนี้ยก็ต้องถามพี่ซันด้วย
อืม อื มอืมอืม
ไม่เป็นไรหรอกครับก็ตามที่คุณว่าแหละ
อันนี้คือจะรอทอฝันไหมหรือยังไงผมงงไปหมดแล้ว
ผมว่าผมว่าให้มันจบแค่นี้ว่ะเพื่อนมัน
คือมันไม่ใช่แค่ทอฝันนะตอนนี้โซจูก็ยังอยู่ในแก๊ง
ใช่ใช่ค่ะใช่
มัน
อ๋อ
ถ้ามันทำให้เขาหนักใจก็อย่าดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน
เราไปกันดีกว่าเพื่อน
ไปไหนเพื่อน
หาที่พักพิงใจดีกว่าเพื่อน
ก็คือ คือจะจบตรงนี้เลยใช่ไหมแล้วเรายังคุยกันได้อีกไหมครับหมายถึงในฐานะเพื่อนอะไรเงี้ยยังคุยได้กันยังคุยได้ไหม
ได้ค่ะได้
นะ เออ ก็คุยได้เพื่อน
ได้เพื่อนเป็นเพื่อนดีแล้วเพื่อนเรากลับไปฟอร์แก๊งเหมือนเดิมดีกว่าไม่อยากเปิดใจแล้วว่ะเพื่อน
โอ้ยก็รอคาราก็บอกลาอะไรก่อนเนี่ยเพื่อนคุยให้มันจบจบไป
ไม่เป็นไรครับไปไปกันเถอะไป
โอเคครับโอเค
ไว้เจอกันนะครับไว้เจอกันนะครับ
ได้ครับ
ขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
ครับผม
สู้ๆนะพี่เมโลสู้ครับพี่ซันนี่
ครับ แล้วเอ้ยคุณเนี่ยคุณนี่วันเนี้ยชง วันเนี้ยคุณเขาเรียกว่าอะไรนะ
คุณจะกลับด้วยกันไหมสองคนเดี๋ยวแยกไปเอง
ไปวันหนึ่งทำเขาก่อน
สงสัยว่าวันเนี้ยคุณกับผมเนี่ยชงมันจะชนกันนะสงสัยแก้ชงกันหน่อยไหมวันนี้
แก้อะไร
ปีเนี้ยมันคือคุณแบบ แก้ชงกับผมปะ สงสัยนะ
แก้ยังไงอ่ะ
ฮะมาแก้ชงกันหน่อยไหม
แก้ยังไงแก้ยังไง
เอ๊ะ คุณนี่หลายรอบแล้วนะ
เอาคุณน่ะมาจักอะไรกันนะกันหนาฮะ
อะไรโอ้โหโป
เอาตาย <laughs> กัปตันน้องมีแบบชื่อบ้างวะ
ชื่ออะไรเหรอไม่มีอ่ะไม่เคยใส่ใครเลย
เหมือนกันอยู่ที่ความไว้ใจเว้ยไม่ใส่หรอก
ไม่เกี่ยวอ่ะกูขี้เกียจใส่
เขาพูดถึงมึงอะเมโล
ไปคันไหน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่างมันเถอะเพื่อนช่างมันเถอะ
อะไรครับสู้ๆนะทั้งสองคนคุณซันนี่สู้ๆครับ
คุณตายได้ไงอะ
คุณแทงผมไหมเมื่อกี้
จริงสู้ๆนะครับพี่จริงๆมันแบบ
กลับกับหนูเปล่าพี่ซัน
ถูกที่แต่อาจจะผิดเวลาพี่
เดี๋ยวให้แฟนเขาไปด้วยกัน
ไม่มีรถ
ครับ
<laughs> วู้
คุยโดนแบนไอ้เหี้ย
เวย <laughs> โดนแบนดิเฮียวู้เวยเผาสมุดแม่งทิ้งเลยเฮีย
คุยโดนแบนไอ้เหี้ย